ช่องเก้าการ์ตูนหรือโมเดิร์นไนน์การ์ตูนเป็นรายการทีวีสำหรับเด็กออกอากาศในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าของวันเสาร์และอาทิตย์ คือเด็กหยุดเรียนจะตื่นสายก็ไม่ได้ ต้องตื่นมาดูช่องเก้าการ์ตูน สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึงช่องเก้าการ์ตูนหรือโมเดิร์นไนน์การ์ตูนค่ะ
โดราเอมอนตอน ตั๋วแก้แค้น
ช่องเก้าการ์ตูนหรือโมเดิร์นไนน์การ์ตูนเป็นรายการทีวีสำหรับเด็ก เน้นไปทางการ์ตูนและซีรีส์โทคุฮีโร่คนแสดงออกอากาศในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าของวันเสาร์และอาทิตย์ คือเด็กหยุดเรียนจะตื่นสายก็ไม่ได้ ต้องตื่นมาดูช่องเก้าการ์ตูน ที่สถานีโทรทัศน์ช่องเก้า เริ่มออกอากาศครั้งแรกในปี สองห้าสองสาม มาจนถึงปีนี้ก็ สี่สิบสาม ปีพอดี ช่วงแรกของการ์ตูนเก้า เป็นการนำเสนอการ์ตูนลิขสิทธิ์ที่นำเข้าจากช่องเก้าเองโดยตรง และจะเริ่มที่นักพากย์เพียงสี่คน คุณนิรันดร์ บุญรัตพันธ์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อน้าต่อยเซมเบ้ คุณหันธนาธาราจันทร์ คุณสันสนีวัฒนานุกูล และคุณเรวัต ศิริศัพท์ ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว ในยุคนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ การ์ตูนช่วงแรกจะมีไม่กี่เรื่อง จะมีการฉายวนไปวนมา ในช่วงยุค เก้าสิบ การ์ตูนเก้า มีการเพิ่มรูปแบบการนำเสนอเป็นการ์ตูนคลับ ซึ่งเป็นรูปแบบให้บริษัทอื่นๆ นำการ์ตูนที่บริษัทนั้นนำเข้ามา ใช้ผ่านทางรายการช่องเก้าการ์ตูน ยุคนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆ ด้วยสองพิธีกรพี่ณัฐธนัท ตันอนุชิตกุล ปัจจุบันเสียชีวิตแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และน้องนบ ธนบ ตันอนุชิตกุล เรียกว่าถึงขั้นมีคอนเสิร์ตทัวร์ทั่วประเทศมาแล้ว
ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุดอาวุธพร้อมสับ
ยุคนี้การ์ตูนที่นำมาฉายจะมีความหลากหลายมากขึ้น และการฉายวนซ้ำเริ่มน้อยลง ยุค สองพัน ถึงปัจจุบันในปี สองห้าห้าแปด มีการเปลี่ยนรูปแบบอีกครั้ง โดยมีผู้ดำเนินรายการสองคน พี่เพียวกิติพัฒน์ พิมพ์เกษมโสพล และพี่พัตโตพัฒน์ ชน พันธารักษ์ ในยุคนี้การบริหารงานช่องเก้าการ์ตูนจะเป็นการบริหารของบริษัทโมเดิร์นไนน์โดยตรง ซึ่งจะเปิดให้ผู้นำเข้าการ์ตูนญี่ปุ่นฉบับลิขสิทธิ์ และไม่ได้ใช้ทีมพากย์ของตัวเอง ลงมาฉายผ่านรายการมากขึ้น เช่น โมบิลสูทกันดั้มของเด็ก ผสมกับรายการของการ์ตูนคลับ และซีรีส์เก่าๆของตัวเอง ปัจจุบันเหลือพิธีกรเพียงคนเดียวคือพี่เพียวกิติพัฒน์ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่องเก้าการ์ตูนเนี่ยผ่าน ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่องเก้าการ์ตูนเราผ่านเรื่องไหนยุคอะไรและการ์ตูนสำคัญในแต่ละปีเป็นอะไร ส่วนการ์ตูนสำคัญนะคะ ก็เการัฐเนี่ยจะเลือกในมุมของเการัฐก็อาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะพูดเป็นสั้นๆ เพราะว่า สี่สิบสาม ปีเนี่ยมันคือมีการฉายการ์ตูนเยอะมากนะคะ ถ้าพูดทุกเรื่องในคลิปนี้ก็น่าจะไม่จบนะคะ ในปี สองห้าสองสาม ถึง สองห้าสามศูนย์ หน้ากากเสือ กุหลาบแวร์ซาย โดราเอมอน แจ็คกี้สาวน้อยพิทักษ์ป่า หนูน้อยอักโกะจัง จิโร่เจ้าหนูคาราโอเกะ นิทานนานาชาติ ด็อกเตอร์สลามกับหนูน้อยอาราเล่ จีจี้สาวน้อยกายสิทธิ์ หน้ากากเสือเจ้าสังเวียน เป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่ฉายในช่องเก้าการ์ตูน และด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ ก็จะมีอีกาอาห้อยอาห้อย และเป็นการ์ตูนที่สร้างชื่อให้น้าต่อยเซมเบ้ ปี สองห้าสามหนึ่ง ถึง สองห้าสามห้า ดราก้อนบอล วิงแมน นักรบแห่งความฝัน ริน สาวน้อยจอมแก่น ผีน้อยคิวทาโร่ ตำรวจอวกาศเกียร์บัน ตำรวจเหล็กจีบัน ผู้พิทักษ์จากต่างดาวแมชชีนแมน ตำรวจพิเศษวินสเปกเตอร์ โกกุนไฟ กูกูกัมโม หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ ขุนพลประจันบาน ครูโต้ เจ้าชายอภินิหาร เอสเปอร์มามิ ดราก้อนบอลแซด เจ็ตแมน ตำนานเทพนิยายกริม เด็กๆในยุคนั้น เวลาครูจะตีแม่จะด่า ก็จะบอกว่าบรรยากาศมาคุมาแล้ว ซึ่งมาจากเรื่องตำรวจอวกาศเกียร์บัน ตอนจะสู้กับผู้ร้ายนั่นเอง และดราก้อนบอลที่เป็นตำนานเล่าตั้งแต่เด็กถึงภาคแซด และในช่องเก้าการ์ตูนช่วงนี้ ก็จะเรียกโกคูว่าโงกุล ปี สองห้าสามหก ถึง สองห้าสี่ศูนย์ ปริศนาปลาทอง เมาคลีลูกหมาป่า โยโกะสาวน้อยเสียงสวรรค์ หน้ากากโซโร ป้าจิ๋วจอมวุ่น คุณพ่อขายาว จูเรนเจอร์ ไดตะลุยแดนเวทมนต์ มูซาชิ เจ้าหนูเคนโด ซิตี้ฮันเตอร์ ม้าสายฟ้า เจ้าหนูจอมแก่น แด่พี่ชายที่รัก พิงค์แพนเตอร์ ทันเดอร์แคท ขบวนการ ชอปเปอร์ไบเกอร์ไมท์ เซเลอร์มูน นักรบมังกรห้าดาวไดเรนเจอร์ ไมตี้มอฟฟิน พาวเวอร์เรนเจอร์ จัมโบเอ โปโกะแมวเจ้าปัญญา มาร์คส์ สี่ดารุณี ซินเดอเรลล่า เซเลอร์มูนภาคอา สโนไวท์ คนเก่งฟ้าประทาน ยายบะ รันมา จีจี้ สาวน้อยกายสิทธิ์ คิเทเรสึเจ้าหนูนักประดิษฐ์ ไซเบอร์ฟอร์มูล่า ไอออนลีเกอร์ เมจิกไนท์เรเอิร์ธ ขบวนการไรจินโอ ขบวนการปราบผีปงปงชึ่ง เซเลอร์มูนภาคเอส ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง ก็คือวลียอดฮิตจากการ์ตูนเซเลอร์มูนในยุคนี้ เราก็จะเห็นว่ามีการ์ตูนเด็กผู้หญิงมากขึ้น จากความสำเร็จของเซเลอร์มูน แล้วก็เริ่มมีการนำอนิเมะทางอเมริกาลงมาฉายด้วย เช่น Thundercat Biker Mice From Mars ซึ่งการฉายเรื่องนี้ทำให้เกมนี้ในยุค Super Famicom ร้านเช่าเล่นคนเล่นเต็ม เพราะเกมมันสนุกมากด้วย ปี สองห้าสี่หนึ่ง ถึง สองห้าสี่ห้า อ้าวชูด เซเลอร์มูนภาคซูเปอร์เอส สแลมดัง พ่อครัวรุ่นจิ๋ว โกฟิลฮันเตอร์ โมจาโกะเพื่อนรักจากต่างดาว นักซิ่งสายฟ้า นักเตะเทวดา สาวน้อยแสนกลเซนเทล อูเทน่า สาวน้อยนักปฏิวัติ กันดั้มวิง นักซิ่งสายฟ้าเลสแอนโก เซเลอร์มูนภาคเซเลอร์สตาร์ โคนันเจ้าหนูยอดนักสืบ ซากุระมือปราบไพ่ทาโร่ ลูนี่ตูน ตำรวจสาวจอมซ่า หุ่นรบฮิคาเรียน เทพบุตรโอลิมปิก ดิจิมอนแอดเวนเจอร์ โปเกมอน มอนสเตอร์ฟาร์ม โปเกมอนปีสอง นักซิ่งสายฟ้าเรสแอนโกภาคแม็กซ์ ดิจิมอนแอดเวนเจอร์สอง โปเกมอนปีสาม แม่มดน้อยโดเรมี ดูเบบี้น้อยจากต่างดาว โคนันเจ้าหนูยอดนักสืบปีสอง ซอยหุ่นรบไดโนเสาร์ เบเบด ยุคนี้นะคะก็คือยุคแห่งดิจิมอนและโปเกมอน ดิจิมอนเนี่ยกลายเป็นการ์ตูนที่ฮิตมากจนถึงขั้นมีคอนเสิร์ตที่ร้องเป็นเพลงฉบับภาษาไทย แล้วก็ยังมีกันดั้มเรื่องแรกที่ฉายผ่านการ์ตูนเก้า นั่นก็คือกันดั้มวิง ปี สองห้าสี่หก ถึง สองห้าห้าศูนย์ ดิจิมอนเทมเมอร์ แม่มดน้อยโดเรมีภาคชาร์ป ซอยหุ่นรบไดโนเสาร์ภาคซีโร่ โปเกมอนปีสี่ ฮันเตอร์ เอ็กซ์ ฮันเตอร์ ครัชเกียร์เทอร์โบ หน้ากากเนียนด้า เหมียวจอมซ่า เทนเทนคุง เทวดาตกสวรรค์ แม่มดน้อยโดเรมีภาคมดโตะ โปเกมอนปีห้า ชินเมกามิเทนเซ เดวิชิน ฝ่ามิติเดวิชิน อินุยาชะ เทพอสูรจิ้งจอกเงิน โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสาม มุซาชิ เซียนเบ็ดยอดอัจฉริยะ มุซาชิ เซียนเบ็ดยอดอัจฉริยะภาคอาวี ขบวนการเหมียวเหมียว โปเกมอนปีหก โดราเอมอน อินุยาชะ เทพอสูรจิ้งจอกเงิน แม่มดน้อยโดเรมีภาคดกกัง หน้ากากเนียนด้าเหมียวจอมซ่า กัชเบล ก้าวแรกสู่สังเวียน โดราเอมอน มหัศจรรย์สาวน้อยพิตตี้เคียว เบเบดวีฟอร์ด โคนันเจ้าหนูยอดนักสืบปีสี่ ปรินซ์ออฟเทนนิส เจ้าชายลูกสักหลาด ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ กัสเบลปีสอง มิรุโมะ ผู้จิ๋วจอมยุ่ง มูชิคิง ตำนานผู้พิทักษ์ป่า มหัศจรรย์สาวน้อยพริตตี้เคียวแม็กฮาร์ด กัสเบลปีสาม โดราเอมอนปีสอง โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีห้า ร็อกแมนเอ็กเซ อูเอคิ ผ่ามิติโอละเวง หน้ากากแก้ว ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ปีสอง ช่วงเวลานี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีรีส์ต่อ เรื่องที่ยอดเยี่ยมในช่วงนี้ก็คือกัตเบล และที่จำได้พลังแห่งดอกไม้สีทองพริตตี้เคียว แถมยังมีการฉายวนซ้ำๆโดราเอมอนและอาราเล่ค่ะ
大人になれない僕らの強がりを一つ聞いてくれ。
ปี สองห้าห้าหนึ่ง ถึง สองห้าห้าห้า บีท นักล่าอสูร Powerpuff Girl Z โดราเอมอนปีสาม โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีหก บีท นักล่าอสูรภาคเอ็กซิเรียน โปเกมอนปีเจ็ด ดิจิมอน เซเวอร์ บาคุกัน มอนสเตอร์บอลทะลุมิติ ปรินซ์ออฟเทนนิส เจ้าชายลูกสักหลาดปีสอง โดราเอมอนมูฟวี่ ตอนตะลุยอาณาจักรหุ่นยนต์ ตอนมหัศจรรย์ดินแดนแห่งสายลม ตอนท่องอาณาจักรฮ่งเหมียว โดราเอมอนปีสี่ เจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขา เบเบจีเรโวลูชั่น อินุยาชะเทพอสูรจิ้งจอกเงินปีสอง ร็อกแมนเอ็กเซ่ภาคแอ็กเซส มิรุโมะผู้จิ๋วจอมยุ่งปีสอง Prince of Tennis เจ้าชายลูกสักหลาดปีสาม โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีเจ็ด โดราเอมอนเวอร์ชั่น สองพันห้า ปีหนึ่ง มหัศจรรย์สาวน้อยพริตตี้เคียว สเปซสตาร์ โปเกมอนปีแปด นักเตะแข้งสายฟ้า จอมเวทปราบมาร โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีแปด บาคุกัน มอนสเตอร์บอลทะลุมิติ ปีสอง ภาค New เวสโทเวีย ฉลอง สี่สิบ ปี โดราเอมอนในดวงใจ ตอน ตะลุยดาวต่างมิติ ตอน ท่องแดนอาหรับราตรี ตอน บุกอาณาจักรเมฆ ตอน ฝ่าแดนเขาวงกต ตอน สามอัศวินในจินตนาการ ตอน ตะลุยอวกาศ ตอน ไดโนเสาร์ของโนบิตะ ตอน โนบิตะตะลุยแดนปีศาจกับเจ็ดผู้วิเศษ ตอน โนบิตะกับตำนานยักษ์พฤกษา ร็อกแมนเอ็กเซ่ภาค Steam ฝ่ามิติไซเบอร์ Prince of Tennis เจ้าชายลูกสักหลาดปีสี่ โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีเก้า ไทชิ อภินิหารอักขระพยัคฆ์มังกร โดราเอมอนเวอร์ชั่น สองพันห้า ปีสอง นักเตะแข้งสายฟ้าปีสอง เมทัลไฟท์เบเบด แบทเทิลสปิริต การ์ดเกมทะลุมิติ แฟรี่เทล ศึกจอมเวทอภินิหาร เซเลอร์มูน เอส ดี กันดั้ม ศึกตำนานสามก๊ก โดราเอมอนเวอร์ชั่น สองพันห้า ปีสาม บาคุกัน มอนสเตอร์บอลทะลุมิติปีสาม เซนเซย่า ภาค The Lost Canvas เจ้านรกฮาเดส Yes พิธีเคียว ไฟว์ โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสิบ ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ปีหนึ่ง โปเกมอนปีเก้า ดิจิมอนครอสวอร์ส แฟรี่เทล ศึกจอมเวทอภินิหารปีสอง ก็เป็นการวนกลับมาของโดราเอมอนแต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ แล้วเรื่องเด่นๆก็มีนักเตะแข้งสายฟ้า อินาซึมะอีเลเว่น เอส ดี กันดั้มสามก๊ก และยังมีเซนเซย่าภาคเจ้านรกฮาเดสมาด้วย ซึ่งปกติเนี่ยเซย่านะคะก็จะเคยฉายที่ช่องสามในภาคแรกนั่นเอง
どん底弱気をパンチ。トンチ
ปี สองห้าห้าหก ถึง สองห้าหกศูนย์ นักเตะแข้งสายฟ้าโก โดราเอมอนเวอร์ชันสองพันห้า ปีสี่ เมทัลไฟท์เบเบดบาคุ ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ ปีสอง โทริโกะยอดคนเปิดพิสดาร Yes พิธิเคียวไฟโกโก การ์ดไฟแวนการ์ด เดอะสลัดแก๊ง เดอะสลัดผักจอมป่วน โดราเอมอนเวอร์ชั่นสองพันห้า ปีห้า โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสิบเอ็ด นักเตะแข้งสายฟ้า โก ปีสอง ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ ปีสาม การ์ดไฟแวนการ์ด ปีสอง โทริโกะ ยอดคนเปิดพิสดารปีสอง เซนเซย่าโอเมก้า โดราเอมอนเวอร์ชันสองพันห้า ปีหก คังฟูด ศึกสูตรอาหาร สถานปัตตภี อวตารกำเนิดตำนานธาตุทั้งสี่ โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสิบสอง คุโรโกะโนะบาสเกต ยอดดาวรุ่งทีมปาฏิหาริย์ปีหนึ่งและสอง ก็อตจิดิแอดเวนเจอร์ บาคุกัน ศึกมอนสเตอร์ทะลุมิติปีสี่ จอมโจรคิด บุรุษรัตติกาล โทริโกะ ยอดคนเปิดพิสดารปีสาม เฟรสพีเคียว นักเตะแข้งสายฟ้าโกปีสาม กาแล็กซี่ จอมโจรคิด บุรุษรัตติกาลปีสอง คุโรโกะโนะบาสเกต ยอดดาวรุ่งทีมปาฏิหาริย์ปีสาม โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสิบสาม ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ปีสี่ โยไควอช เซเลอร์มูนคริสตัลปีหนึ่งสอง โดราเอมอนเวอร์ชันสองพันห้า ปีเจ็ดแปด ก็อตจิดิแอดเวนเจอร์ปีสอง ฮัสแคชพรีเคียว คินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนารีเทิร์น ยูกิโอ โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสิบสี่ เลดี้บัค มหัศจรรย์สาวน้อยจอมพลัง เซเลอร์มูนคริสตัลปีสาม เซนเซย่า โซออฟโก สวีทพีเครียว มายลิตเติ้ลโพนี่ มิตรภาพอันแสนวิเศษปีสี่ เต่านินจาเวอร์ชั่นสองพันสิบสอง ปีสี่ คิวพอร์เตอร์ห้า เพื่อนรักต่างดาว โยไควอชปีสอง ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ปีห้า ก็อตจิดิแอดเวนเจอร์ปีสาม โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสิบห้า มีการ์ตูนใหม่เยอะมากในช่วงเวลานี้นะคะ ก็เช่นโทริโกะ ภาคต่อของอินาซึมะอีเลเว่น ภาคต่อของเซนเซย่า แล้วก็เซเลอร์มูนคริสตัลอีกด้วย
先生へ目指す
ปี สองห้าหกหนึ่งถึงสองห้าหกห้า เบเบดเบิร์ด ยูกิโอ อาร์ควี คินดาอิจิ กับคดีฆาตกรรมปริศนาปีสอง สมายพรีเคียว โยไควอชปีสาม หน้ากากเสือดับเบิล โปเกมอนปีสิบสี่ ภาคแบ็คและไวท์ปีหนึ่ง วันพีซ New เวิลด์ ชมรมฝันปั่นสถานโลกปีหนึ่ง ขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนเจอร์ ยูกิโอ อาร์คไฟว์ ปีสอง โดราเอมอนเวอร์ชั่น สองพันห้า ปีเก้า ฟรี ฉลามหนุ่มสู้สุดฝัน ดิจิมอนแอฟมอนเตอร์ ขบวนการจอมโจรลูแปงเรนเจอร์ วี เอส ขบวนการมือปราบแพทเรนเจอร์ โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบปีสิบหก มาร์คไรเดอร์ จีโอ อุลตร้าแมน โดราเอมอนเวอร์ชัน สองพันห้า ปีสิบ โดราเอมอนเวอร์ชัน หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า อุลตร้าแมน New เจเนเรชั่น โครนิเคิล วิ่งตามฝัน โดราเอมอนเวอร์ชัน สองพันห้า ปีสิบ ชมรมฝันปั่นสถานโลกปีสอง แบล็คโคเวอร์ปีหนึ่ง โดกิโดกิพรีเคียว มาร์คไรเดอร์ จีโอ เดอะมูฟวี่ ชมรมฝันปั่นสถานโลกปีสาม อุลตร้าแมนไทกะ มาร์คไรเดอร์เฮเซ เจเนเรชั่น มาร์คไรเดอร์เซโรวัน ชมรมฝันปั่นสถานโลกปีสี่ นารุโตะนินจาจอมกระถาปีสี่ ชินบิ หอพักอลเวง โกสบอลดับเบิลเอ็กซ์ ปีสาม ศึกดวลเดือดสุดยอดขบวนการเซนไต อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ New เจเนเรชั่นฮีโร่ ขบวนการอัศวินไดโนเสาร์ ริวโซเจอร์ อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ มหาภัยสมคบคิด อุลตร้าแมนแซด โคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบรีรัน โดราเอมอนเวอร์ชั่น สองพันห้า รีรัน โดราเอมอนเวอร์ชั่น สองพันห้า ปีสิบ นารุโตะ ตำนานวายุสลาตันปีหนึ่ง แบล็คโคเวอร์ปีสอง ชินบิ หอพักอลเวงปีหนึ่ง บาคุกัน ศึกมอนสเตอร์ทะลุมิติ ชินบิ หอพักอลเวง โกสบอลเอ็กซ์ปีสอง ขบวนการมณีมนตา คิราเมเจอร์ นารุโตะ ตำนานวายุสลาตันปีสอง ดาบพิฆาตอสูรปีหนึ่ง บาคุกันภาคสอง การผจญภัยบทใหม่ ในเวสโทเยีย แบล็คโคเวอร์ปีสอง ฮีโร่เซอร์เคิล แก๊งป่วนกวนฮีโร่ปีหนึ่ง และวันวันของน้องเห็ด คุโรโกะโนะบาสเกตปีหนึ่ง โมบิสูทกันดั้มซีด ชินบิ หอพักอลเวง โกสบอลดับเบิลเอ็กซ์ปีสาม พ่อมดเซนต์พิชิตภัยโลกไซเบอร์ปีหนึ่ง คุโรโกะโนะบาสเกตปีสอง โดราเอมอนเวอร์ชั่น สองพันห้า ปีสิบถึงปีสิบสอง ช่วงนี้นะคะก็จะเริ่มมีหนังโทคุฮีโร่มากขึ้น ทั้งหนังขบวนการห้าสีใหม่ๆ คาเมนไรเดอร์ แล้วก็อุลตร้าแมนยุคใหม่ รวมไปถึงดาบพิฆาตอสูรที่เป็นการ์ตูนซีรีส์ยอดนิยมในปีที่ผ่านมาด้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือปีปัจจุบัน สองห้าหกหก ที่กำลังฉายอยู่ ขบวนการโลกจักรกล เซนไคเจอร์ แบล็คโคเวอร์ ปีสาม คุโรโกะโนะบาสเกต ปีสาม โมบิสูตกันดั้มซีดเดซินี่ ชินบิ หอพักอลเวง เดอะมูฟวี่ ตอน โทเกบิสึทอง กับถ้ำแห่งความลับ ชินบิ หอพักอลเวง เดอะมูฟวี่ โทเกบิเวหา ปะทะ ยอมุนกัน ขบวนการวิหกสายฟ้าเจ็ตแมน ก็มีการนำเจ็ตแมนนะคะ กลับมา rerun อีกครั้ง สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆได้ดูหรือไม่ได้ดูเรื่องไหนกันบ้างนะ ส่วนตัวที่เกาลัดทำข้อมูลก็พบว่าช่องเก้าการ์ตูนเนี่ยมันก็อยู่กับเกาลัดในช่วงประถมถึงมัธยมนะ แล้วก็เริ่มหายไปเหลือแต่ในความทรงจำจนถึงวันที่ได้ทำข้อมูลนี่แหละ ถึงแม้ในปัจจุบันนะคะ ช่องเก้าการ์ตูนเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ เด็กๆเนี่ยก็อาจจะมีทางเลือกมากขึ้น แล้วก็ยังคงมีเด็กน้อยลงนะ ที่อาจจะแบบตื่นแต่เช้ามาเหมือนจะแบบมาดูการ์ตูนเหมือนเด็กรุ่นแรกๆ เพราะตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถดูย้อนหลังได้ แต่ก็ก็ยังเชื่อนะคะว่าการ์ตูนเก้าเนี่ยก็เป็นช่องทางคลาสสิกของเด็กทุกคนที่อยู่ในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเกมแม็กและทีวีแมกกาซีนเนี่ยเคยมีลงโฆษณาในช่องเก้าการ์ตูนด้วยค่ะและโฆษณาที่มีอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือแลคตาซอย ห้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากนมถั่วเหลืองแลคตาซอย แล้วก็ปักกิ่งขนมหวานกรอบอร่อยจริงๆ ดูเจ้าราเมซิงก็ยังชอบกินปักกิ่งนะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ขนมจากบริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัดมหาชนนั่นเอง
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ